ผมก็งงผมไม่ทำไมคนพม่ามันเกลียดทหารมากขนาดนี้
<laughs> ก็เป็นเพราะว่าเขาปกทหารปกครองมายาวนานมันเพิ่งจะมีนักการเมืองไม่เท่าไหร่เอง
เออ อ๋อเหรอเดี๋ยวนานๆนักการเมืองก็ชั่วใช่ไหม
หาคือทหารมันไม่อดทน
เออ
ถ้ามันอดทนเดี๋ยวนักการเมืองจะช่วยให้เห็น
มันแน่
<laughs>
พม่ามันแตกต่างจากเรานะทหารมันแบบมีวิสาหกิจใหญ่โต
ครับโอ้ยมีอาณาจักรธุรกิจและ
มีมีผลประโยชน์ให้เห็นมีอาณาจักรธุรกิจ
ส่วนหนึ่งไม่เข้ารัฐด้วยนะเข้ากองทัพ
อืมแล้วไม่เข้ารัฐเข้ากองทัพเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันใหญ่มานานแล้วก็ไม่ค่อยเกรงใจใคร ใช่ไหมแล้วก็ ทำนองเนี้ยแล้วก็พม่าเนี่ยพยายามจะบอกว่าตัวเองเนี่ยคือหลักการของไอ้หลักหลักสำคัญที่ทหารพม่าอยู่ได้คือการ บอกว่าตัวเองเป็นบิดาแห่งชาติใช่ไหม อืม
ครับ
เป็นเป็นพ่อแห่งชาติ
ผู้พิทักษ์เอกภาพ
ผู้พิทักษ์เออเอกภาพของของประเทศถ้าเราไม่มีกองทัพ เดี๋ยวไอ้ชนกลุ่มน้อยต่างๆก็แยกตัวไปแตกเป็นประเทศต่างๆไปไปหมด
ครับ
ใช่ไหมสหภาพพม่ามันจะไม่เป็นสหภาพพม่ามันจะกลายเป็นประเทศอีกเจ็ดแปดประเทศมีประเทศกะเหรี่ยงเลยพม่าทหารพม่าอยู่บนหลักนี้
ครับ
ใช่ไหม ทหารพม่าอยู่บนหลักนี้ชาตินิยม
ชาตินิยมแต่ว่าซูจีก็ใช้ เอ็น แอล ดี ก็ใช้อีกแบบหนึ่ง
อืม
ก็คือเกาะกันแบบสหพันธรัฐประชาธิปไตย
อืม อืม
คือคุณก็มีอำนาจของตัวเองแต่ก็เกาะกันเป็นประเทศ
อ่าคือ
มันก็เป็นท้าทายกับกองทัพพม่าเหมือนกัน
คือ องซานเนี่ยก็มีคนตำหนิเหมือนกันต่างประเทศก็ตำหนิว่าเรื่องการสนใจเรื่องชาติพันธุ์ก็ไม่เพียงพอแต่จริงๆแล้วเนี่ย พอเอาเข้าจริงเนี่ยใช่ไหมฮะผมดูก็คือว่าเอ๊ะ ทหารพม่าเนี่ยดูเหมือนจะไปอ้างว่า ฝ่ายยะไข่เนี่ยชาติพันธุ์ยะไข่เนี่ยเข้าข้างตัวเอง
ครับ
แต่เอาเข้าจริงเนี่ย ตัวยะไข่ยังไม่ได้แถลงอะไรนะแต่ว่าแต่ว่าจริงๆแล้วที่แถลงเนี่ยมีตั้งแต่ส, สภากอบกู้รัฐฉาน ที่ประนามรัฐประหารกันไปหมดเนี่ยนะฮะ
ครับ
องค์กรชาติพันธุ์ติดอาวุธอันนี้ไม่ใช่ย่อยนะ คือ ชาติพันธุ์ทั้งหลายมันยังมีติดอาวุธอยู่
ยังมี
อ่าแล้วก็สหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะก็ประนามใช่ไหมคือ คืออันเนี้ย ไม่ว่าอย่างไรก็ตามจะถูกหรือไม่ถูกเอ่อองซานซูจีก็ตามเนี่ย ก็ยังคุยกันได้มากกว่าทหารใช่ไหม
ครับ
พวกนี้ก็ยังรู้สึกว่าเอาทหารลง
ครับ
ไม่มีใครเห็นด้วยกับการเอาทหารขึ้น
ฮะ
อืมเพราะว่าเอาทหารขึ้นเสร็จแล้วนี่ก็คือแบบมันยิ่งยิ่งจะรบกันหนัก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่าชาติพันธุ์ต่างๆในพม่าก็ไม่เอาทหาร นะ แล้วคนพม่าเองซึ่งก็อยู่กับทหารมาตั้งนานนะอยู่กับทหารอยู่ใต้การปกครองของทหารถูกย่ำยีมาตั้งกี่รอบฮะถูกปราบมาตั้งกี่รอบ นับไม่ถูกอ่ะที่ครั้งสำคัญที่หนีกันมาก็คือ หนีกันมาเมืองไทยเต็มไปหมดเลยตอนนั้นคือปีแปดแปด
ครับแล้วก็กระจายไปอยู่ทั่วโลก
อ่าแล้วก็ไปอยู่ทั่วโลกอันนั้นคือครั้งที่ปราบประชาธิปไตยครั้งรุนแรงที่สุดแล้วก็ ถ้าจำกันได้ผมคิดว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนตอนนั้นก็คือตอนที่ปราบพระด้วยนะ
มีม็อบพระ
อืม
เริ่มต้นจากพระก่อน
เห็นไหมเราจะเห็นว่าฐานพม่าเนี่ยเอาชาตินิยมแต่ว่าชาติศาสนาอะไรเนี่ยแบบ อืม ศาสนาก็ไปปราบพระ
ครับ
ถึงแม้จะมีพระแบบประเภทแบบพระชาตินิยมอะไรต่างๆเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าพพม่าเนี่ยไปยึดยึดเรื่องอะไรแบบอุดมคติเรื่องศาสนาอะไรก็ไม่ได้
ครับ
ใช่ป่ะเราจะเห็นว่าทหารพม่าเนี่ยมันไม่มีเรื่องอำนาจศีลธรรมไม่มีอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ผมว่าเออ มันมีอะไรหลายอย่างที่ต่างจากต่างจากเมืองไทย